สุก้ามาทางนี้เร็ว อยู่ไหนวะ ก้าไปอยู่ไหนวะ เร็ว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 แม่ตั้งกล้องไลฟ์สดแล้วนะ ตั้งกล้องแล้วนะตั้งกล้องแล้วนะ รอเปิดอย่างเดียว ประจำที่กันหรือยังประจำที่กันหรือยังใครอยู่เบอร์ไหนใครอยู่ตรงไหน ประจำที่กันเลย ประจำที่กันเลยประจำเออพี่หลอดพี่หลอด กรุณาครับกรุณาครับ กรุณาครับ เอาแล้วนะแม่เปิดไลฟ์แล้วนะ อ่าเปิดไลฟ์แล้วนะโอเค เออประจำที่กันประจำที่กัน ประจำที่ นั่งดีๆเออนั่งดีๆประจำที่ใครประจำที่มัน เออเจ้าของคอนโดเขามองอยู่ เดี๋ยวเขาไล่ลงนะหมดสิทธิ์เลยนะ ประจำที่ใครประจำที่มันเลย นั่นละนั่งลงนั่งลงอีบึง บึงอีบึงนี่หรือว่าวะอีว่าว่าเอ้ย นั่งลงเออแต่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 พี่หลอดนี่วุ่นวายขายกะปิอยู่นี่ เออวุ่นวายขายกะปิอยู่นี่ เบิดหรือยังกะปินั่นเบิดหรือยัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นจังสั้นเป็นจังสั้นมันติปีนขึ้นไปได้ยัง ไอ้โชคช่วย ช่วย ลงมา โอ้ยเนาะ สร้างมาเกิดมาเป็นลิงเนาะหันเนาะ ฮะ สุก้ามายังลูก สุก้าเข้ามาเร็ว มาเร็วเร็ว มาไม่ต้องกลัวบอกเมียงลูกบุ อันเมียง มันคือดำปีปีเห็นแต่ลูกกระตานะนะ เห็นแต่ลูกกระตานะนะ แน่แน่แน่ อันมึงที่คืนเพชรอีหยังนั่นน่ะอะ มึงที่คืนเพชรอีหยัง ไปยุ่งวุ่นวายกับหลวงปู่ได้จังไดนั่นน่ะลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย ไปขอลาหลวงปู่ที่บวชซี่กันบ่ โอ้ยนางนี่เฮ้ย คากเติบเนาะมึงนี่เนาะ ฮะ สิไปบอกหลวงพ่อหลวงปู่ ที่บวชซี่จังสันบ่ บวชชีหนีช้ำจังสันบ่ มึงไปยุ่งเฮ็ดหยังกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านั่นน่ะฮะ เพิ่นอยู่ซื่อๆของเพิ่นนั่นน่ะมึงไปยุ่งเฮ็ดหยัง เอ้ยโชคช่วยเอ้ยมึงนี่ก็โพดพ่อแมวไปเนาะมึงนี่เนาะ อยู่เป็นสุขจักจักมือ จักเวลาให้อีแม่บ่อะ อันพี่รอด ขายทั่วเบิดหรือยังอาบัง อาบังขายทั่วหมดหรือยัง ฮะหรือหมดแล้วหรือขายกะปิต่อจังสั่นบ่ คือย่างบ่เศร้าแท้อีแม่ตั้งกล้องแล้วเด้อีแม่ตั้งกล้องแล้วเด้นั่นเปิดไลฟ์สดแล้วเด้เปิดไลฟ์สดแล้วเด้น่ะ มีไผมานั่งมีไผมาหรือยังเนาะ เออมีไผมาหรือยังเนาะโอ้ยอีแม่ลบกับลูกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเฮ็ดหยังโชคช่วย ฮะ ขึ้นไปเฮ็ดอีหยัง มาอยู่หยังน่ะนี่บัดนี้ มาอยู่หยังนี่บัดนี้ ฮะ โดนหลวงปู่ทวด หมุดข้อเอาสันติ <laughs> มึงขึ้นไปเฮ็ดอีหยัง ขึ้นไปเฮ็ดอีหยังทั้งหลวงปู่ทวดพุ่น ทั้งหิ้งหลวงปู่ทวด โอ้ยจักเฮ็ดจังไดก็ซุ่มสูเนาะสูเอ้ย เอาบางนั้นก็กินละบัดบางนี้ก็กินละบัดนี้ เอา เออเอาเอาเข้าไปกินกินกินก็กิน